Welcome back AK Auto Review วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ฝึกโจมตีที่กำลังมีบทบาทสำคัญในกองทัพอากาศไทยและถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง นั่นก็คือ T ห้าสิบ ที เอช ซึ่งหลายคนอาจยังไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วเครื่องรุ่นนี้ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินฝึกขั้นสูงธรรมดา แต่มันมีสมรรถนะใกล้เคียงเครื่องบินขับไล่เบา สามารถติดอาวุธโจมตีได้จริง และยังมีต้นทุนที่คุ้มค่ากว่าการจัดหาเครื่องขับไล่หลากหลายเท่า วันนี้เราจะมาเล่ากันแบบเข้าใจง่ายแต่ละเอียดในทุกแง่มุม ตั้งแต่สมรรถนะความเร็วอาวุธการใช้งานราคารวมถึงบทบาทของมันในกองทัพไทยว่าคุ้มค่าจริงหรือไม่เมื่อเทียบกับงบประมาณประเทศ ก่อนอื่นต้องบอกว่า T ห้าสิบ ที เอช พัฒนามาจากแพลตฟอร์ม ที ห้าสิบ Golden Eagle ของบริษัท Korea Aerospace Industry หรือ KAI จากเกาหลีใต้ซึ่งเป็นความร่วมมือกับ Lockheed Martin ของสหรัฐเพื่อออกแบบเครื่องบินฝึกไอพ่นที่มีสมรรถนะเหนือเสียง ใช้ในการปั้นนักบินให้พร้อมต่อยอดขึ้นเครื่องบินขับไล่จริงระดับ สี่ หรือ สี่จุดห้า Generation ได้ทันทีไทยเลือกเวอร์ชันที่ปรับแต่งมาเฉพาะ เรียกว่า T ห้าสิบ ที เอช โดยเพิ่มระบบควบคุมการยิงระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินและความสามารถในการติดตั้งอาวุธปลายปีกและใต้ลำตัวทำให้มันไม่ใช่เครื่องฝึกธรรมดาแบบ แอล สามสิบเก้า ที่เคยใช้แต่สามารถสวมบทบาทเครื่องบินโจมตีเบาได้เต็มตัว มาดูเรื่องพลังขับเคลื่อนกันก่อน T ห้าสิบ ที เอช ใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ร้อยสี่ ซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ใน F เอ สิบแปด Hornet แม้จะมีการปรับกำลังให้เหมาะสมกับน้ำหนักลำตัวของ T ห้าสิบ แต่แรงขับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ปอนด์ถือว่าเกินพอสำหรับเครื่องบินหนักเพียง สิบ กว่าตัน ความเร็วสูงสุดทำได้ประมาณแมท หนึ่งจุดห้า หรือราว หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถบินไต่ระดับได้รวดเร็วมีอัตราเร่งดีรองรับการบินผาดแผลงและการฝึกยุทธวิธีทางอากาศในรูปแบบเดียวกับ เอฟ สิบหก หรือคริเป็นการใช้ระบบควบคุมแบบ Fly by Wire ทำให้นักบินควบคุมได้แม่นยำลดภาระการขับเคลื่อนและมีระบบช่วยรักษาเสถียรภาพแบบอัตโนมัติ ในเรื่องของโครงสร้างเครื่องบิน T ห้าสิบ ที เอช ใช้การออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์แบบเครื่องขับไล่มีปีกแบบ mid-mount และแผ่นหางแนวตั้งและแนวนอนที่ให้การทรงตัวดีเยี่ยม ขณะเดียวกันตัวถังใช้วัสดุผสมระหว่างโลหะและคอมโพสิต ทำให้น้ำหนักไม่สูงเกินไปแต่ยังทนทานต่อแรงดึงหลาย จี สามารถทำมุมปรับผงาดสูงได้โดยไม่สูญเสียการควบคุม หากนำไปฝึกยุทธวิธีที่ซับซ้อนก็ยังตอบสนองได้ดี cockpit เป็นระบบ Glass Cockpit เต็มรูปแบบพร้อมจอ เอ็ม เอฟ ดี หลายตัวและ เอช ยู ดี ที่ใช้เลนส์ขนาดใหญ่มองเห็นชัดในสภาพอากาศหลากหลายระบบ เอช โอ ที เอ เอส ช่วยให้นักบินควบคุมอาวุธและการบินได้โดยไม่ต้องละมือจากปุ่มหลัก ต่อไปคือเรื่องอาวุธและระบบการรบ เครื่อง T ห้าสิบ ที เอช ที่ไทยจัดหามีการติดตั้งระบบควบคุมอาวุธที่สามารถยิงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะใกล้แบบ เอ็ม เก้า Sidewinder ได้รวมถึงติดตั้ง เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick สำหรับการโจมตีเป้าหมายภาคพื้น พ่วงกับการใช้ระเบิดธรรมดา สองร้อยห้าสิบ ปอนด์หรือ ห้าร้อย ปอนด์และระเบิดนำวิถีบางประเภทในอนาคต จุดติดตั้งอาวุธของเครื่องอยู่ใต้ปีกและใต้ลำตัวทำให้รองรับทั้งถังเชื้อเพลิงเสริมหรือท่ออดฝึกเลเซอร์ได้ แน่นอนว่าไม่ได้แรงเท่าเครื่องบินขับไล่หลัก แต่สำหรับภารกิจโจมตีเป้าหมายเบาหรือสนับสนุนภาคพื้นก็เพียงพอและประหยัดกว่าเยอะ ระบบเรดาร์และการเชื่อมต่อดิจิทัลของเครื่องรองรับการสื่อสารกับศูนย์บัญชาการทางอากาศของไทย สามารถรับข้อมูลจากเรดาร์ภายนอก เครื่องบินขับไล่ลำอื่น หรือสถานีภาคพื้น มีระบบ Data Link ที่ช่วยให้นักบินรับภาพสถานการณ์แบบเรียลไทม์แม้เครื่องจะไม่มีเรดาร์หลักระดับใหญ่เหมือน เอฟ สิบหก หรือกริปเปนนอกจากนี้ยังสามารถจำลองระบบเรดาร์เสมือนเพื่อฝึกยุทธวิธีแบบดิจิทัล ลดการใช้อาวุธจริง และช่วยฝึกได้ต่อเนื่องมากกว่าแบบเก่า บทบาทของ T ห้าสิบ ที เอช ในไทยคือการฝึกนักบินขับไล่ระดับ Lead in Fighter Training ก่อนจะไปเข้าประจำการจริงกับกริปเปนหรือ เอฟ สิบหก ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายมหาศาลที่ต้องใช้เครื่องบินขับไล่หลักฝึกนักบิน เช่นการฝึกขึ้นลงการบินเหนือเสียงการฝึกยุทธวิธีพื้นฐานและขั้นสูง การยิงอาวุธซ้อมรบเพราะชั่วโมงบินของกริปเปนหรือ เอฟ สิบหก แพงกว่ามากการมี T ห้าสิบ ที เอช ทำให้ไทยยืดอายุการใช้งานเครื่องขับไล่หลักออกไปได้อีกหลายปีนอกจากนี้ยังสามารถนำไปแทนที่ภารกิจบางส่วนของ Alpha Jet และ แอล สามสิบเก้า ที่ปลดประจำการแล้ว เช่นภารกิจโจมตีเบ้าตรวจการและสนับสนุนพื้นที่ความมั่นคง ในด้านการปฏิบัติงานจริง T ห้าสิบ ที เอช ประจำการที่ฝูงบินของฐานทัพอากาศตาคลีและฐานบินโคราช จุดเด่นของเครื่องนี้คือบินขึ้นลงได้บนรันเวย์ขนาดกลาง ใช้เวลาบำรุงรักษาน้อยกว่าเครื่องบินขับไล่หลักมาก และสามารถเก็บรักษาในโรงเก็บขนาดปกติ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ภาคพื้นพิเศษซับซ้อน ช่วยให้ไทยวางระบบซ่อมบำรุงได้ยืดหยุ่นและควบคุมต้นทุนได้ง่ายกว่า เรื่องของราคานั้นถือว่าเป็นปัจจัยใหญ่ที่ทำให้ไทยตัดสินใจจัดหา T ห้าสิบ ที เอช เครื่องหนึ่งเฉลี่ยราว หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสาม พันล้านบาทหากคิดรวมระบบสนับสนุนอะไหล่ชุดฝึกภาคพื้นและการถ่ายทอดเทคโนโลยีถ้าเทียบกับกริปเปนหนึ่งลำที่ราคาเกิน สามพัน ล้านขึ้นไปหรือ เอฟ สิบหก ที่ต้องอัปเกรดเครื่องเก่าด้วยงบสูงกว่า T ห้าสิบ ที เอช อย่างชัดเจนจะเห็นว่าไทยได้รับเครื่องบินที่ครบทั้งฝึกและรบเบาในราคาที่ต่ำกว่าหลายเท่าการใช้ชั่วโมงบินของเครื่องนี้ยังประหยัดเชื้อเพลิงและค่าซ่อมบำรุงกว่ามากการฝึกหนึ่งรอบอาจใช้ค่าใช้จ่ายเพียงครึ่งเดียวของ เอฟ สิบหก และน้อยกว่ากริปเปนเกือบ สามถึงสี่ เท่า ไทยจัดหาเครื่องจำนวน สิบสอง ลำแบ่งเป็น สอง ระยะโดยล็อตแรกส่งมอบเมื่อปี สองพันสิบแปด และล็อตสองทยอยตามมาในช่วง สองถึงสาม ปีถัดมา เครื่องทุกลำถูกนำเข้ามาพร้อมเครื่องมือภาคพื้น ชุดฝึกนักบินระบบซ่อมบำรุงและการฝึกเจ้าหน้าที่ช่างเทคนิคเหล่านี้ช่วยยกระดับศักยภาพกองทัพอากาศไทยทั้งด้านบุคลากรและยุทธวิธีทางอากาศโดยรวม ในอนาคตไทยมีแนวโน้มที่จะพิจารณาเวอร์ชัน เอฟ เอ ห้าสิบ ซึ่งเป็นรุ่นติดอาวุธเต็มรูปแบบที่ใช้เรดาร์ เอ อี เอส เอ และรองรับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะกลาง เช่น เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ทำให้สามารถสู้รบบนฟ้าอย่างสมบูรณ์ การต่อยอดจาก T ห้าสิบ ที เอช ไปสู่ เอฟ เอ ห้าสิบ นั้นทำได้ง่ายเพราะใช้โครงสร้างเดียวกัน นักบินและช่างใช้พื้นฐานการฝึกเดียวกัน จึงลดต้นทุนระยะยาวในการอัปเกรดหรือจัดหาเพิ่มเติม เมื่อนำสมรรถนะมาวิเคราะห์ในเชิงยุทธศาสตร์ T ห้าสิบ ที เอช ไม่ได้มีไว้โชว์หรือฝึกอย่างเดียว แต่เป็นทรัพยากรที่ช่วยให้ไทยรักษาขีดความสามารถทางอากาศในระดับสมดุลโดยไม่เปลืองงบประมาณมากเกินไป ช่วงที่เครื่องบินขับไล่หลักต้องเข้าซ่อมบำรุงหรือฝึกใหญ่ เครื่องแบบนี้สามารถเสริมได้หลายภารกิจที่ไม่ต้องใช้เครื่องบินมูลค่าสูงก็ย้ายมาใช้ T ห้าสิบ ที เอช ได้เช่นการตรวจลาดตระเวนการคุ้มกันน่านฟ้าเบื้องต้นหรือรองรับภารกิจร่วมทางยุทธวิธี สุดท้ายนี้ถ้ามองจากมุมความคุ้มค่าและภาพรวมด้านสมรรถนะ T ห้าสิบ ที เอช ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่ตอบโจทย์กองทัพอากาศไทยมากที่สุดในรอบหลายปี ได้ทั้งความเร็วเหนือเสียงระบบฝึกที่ใกล้เคียงเครื่องขับไล่หลัก ความสามารถบรรทุกอาวุธจริงภารกิจหลายมิติการประหยัดงบและการปรับตัวในอนาคตโดยมีต้นทุนครึ่งเดียวหรือหนึ่งในสี่ของเครื่องรบหลัก การที่ไทยเลือกเส้นทางนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นกลยุทธ์เพื่อยืดหยุ่นและคุ้มค่ากับสถานการณ์ปัจจุบันของประเทศ และนี่คือเหตุผลว่าทำไม T ห้าสิบ ที เอช จึงกลายเป็นกำลังสำคัญที่หลายคนอาจยังไม่รู้ว่ามากกว่าคำว่าเครื่องบินฝึกธรรมดาแต่จริงๆแล้วมันพร้อมรบในแบบที่เหมาะสมกับไทยอย่างแท้จริง